ปฏิบัติการหน่วยซีลยึดนรก เริ่มเรื่องโดยนายพลคนนี้ครับเขาชื่อตองก้าเขากับลูกน้องของเขาได้เข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งและก็ได้จับพวกชาวบ้านที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเขานะครับสังหารทั้งหมดและก็เผาหมู่บ้านทิ้งตัดมาที่ฐานบัญชาการกองทัพตอนนี้หน่วย Seal Team 8ก็ถูกเรียกตัวเพื่อมารับทราบภารกิจทีมนี้ก็จะมีเคสเป็นหัวหน้าทีมมีเจ ลิกแดนและก็มีบ๊อบเบิลเป็นเด็กจบใหม่นะครับเพิ่งได้เข้ามาร่วมทีมพวกเขาได้รับภารกิจให้ไปช่วยสายข่าวที่อยู่คองโกแอฟริกาที่นั่นก็จะมีค่ายทหารลับนะครับที่ใช้ค้าอาวุธเถื่อนและของผิดกฎหมายทาง CIA พยายามที่จะเข้าไปแต่ก็โดนจับได้ก่อนที่จริงนะครับทางกองทัพสามารถส่งเครื่องบินเข้าไปถล่มที่นั่นได้ภายในไม่กี่นาทีแต่ก็รู้สึกว่าพวกนั้นมันจะจับสายข่าวไว้ที่นั่นด้วยสายข่าวคนนั้นก็คือโซอี้ครับและก็เจ้าหน้าที่ CIA อีกคนชื่อซิมบอลพวกนั้นมีความเกี่ยวพันกับกลุ่มอัลกออิดะด้วยและหัวหน้าใหญ่เขาก็ใช้ชื่อว่ามาลินในการติดต่อซื้อขายซึ่งก็ยังไม่มีใครเคยเห็นหน้าตอนนี้รู้แค่ว่าคนที่ดูแลค่ายนั้นคือตองกานายพลสุดเลว Seal Team 8ต้องเข้าไปทำลายฐานและก็จัดการกับนายพลช่วยตัวประกันออกมาให้ได้ทางฐานทัพจะส่งเครื่องบินไร้คนขับนะครับคอยบินสนับสนุนอยู่ด้านบนหลังจากได้รับข้อมูลเรียบร้อยทุกคนก็ได้เตรียมตัวและก็ออกไปทำภารกิจพวกเขาใช้เฮลิคอปเตอร์เอกชนนะครับในการเข้าไปยังพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกตและก็ลงจอดห่างจากเป้าหมายประมาณ15 กิโลหลังจากนั้นก็เดินเท้ากันต่อพอมาถึงค่ายของพวกศัตรูนายพลตองก้าเขาก็กำลังสนุกสนานกับสาวๆอยู่ในสระน้ำอยู่เลยครับเคสเขาก็รายงานไปยังฐานทัพทันทีสั่งให้เครื่องบินยิงถล่มเปิดทางให้พวกเขาเข้าไปเครื่องบินก็ได้กระหน่ำยิง missile ใส่ฐานของพวกศัตรูเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นหน่วย Seal Team 8ก็เริ่มบุกครับและพอหน่วยซีลเข้ามาที่ฐานได้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดฝ่ายศัตรูมันมีเยอะกว่ามากแถมมีอาวุธหนักๆทั้งนั้นด้วยเครื่องบินที่ยิงถล่มนะครับก็ถือว่ายิงได้ห่วยมากตัดกำลังพวกศัตรูไปได้แค่นิดเดียวเองแต่ Seal Team 8ก็ถือว่ามีแต่มือพระกาฬทั้งนั้นจัดการได้สบายอยู่แล้วพวกเขาได้กระหน่ำยิงเข้าใส่พวกศัตรูและก็บุกเข้าไปจับนายพลตองก้าจนได้แล้วก็ช่วยโซอี้ออกมาได้สำเร็จแต่ช่วยซิมบอลไว้ไม่ทันนะครับเขาตายไปก่อนหน้านี้แล้วหน่วยซีลได้จับตัวนายพลตองก้าเอาไว้เพื่อที่จะส่งไปให้ CIA สอบสวนในระหว่างนั้นตองก้าก็ได้พูดกับหน่วยซีลว่าคิดผิดแล้วที่มาช่วยผู้หญิงคนนี้แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรต่อครับโซอี้เธอก็เอามีดมาแทงคอของตองก้าซะงั้นจะเหลือหรอครับทั้งหมดก็คิดว่าโซอี้เธอคงโกรธมากที่ตองก้าทรมานเธอถึงได้ลงมือทำแบบนั้นทุกคนก็เลยไม่ได้คิดอะไร ในขณะเดียวกันนะครับบ๊อบเบอร์เขาก็เจอกับห้องห้องหนึ่งนะครับที่มีประตูเสริมเหล็กกั้นไว้จึงได้ไปเรียกทุกคนให้มาดูพอเปิดประตูเข้าไปนะครับก็เจอกับเงินเป็นกองๆและพวกเขายังเจอแผนที่นะครับที่เป็นเหมือนจุดที่ตั้งกองกำลังอะไรสักอย่างและมีการป้องกันทางเข้าออกเป็นอย่างดีโซอีเขาก็บอกกับทุกคนนะครับว่ามันคือเหมืองยูเรเนียมและมันก็เกี่ยวข้องกับมารินที่ทุกคนตามหาด้วยเคสเลยติดต่อไปยังฐานนะครับและทางฐานทัพก็ได้ประชุมกับ CIA และให้ข้อมูลสรุปว่าให้หน่วยซิลทีมที่8ไปทำงานต่อหน่วยซิลได้รับคำสั่งให้เข้าไปสำรวจนะครับว่าที่นั่นมันมีเหมืองยูเรเนียมจริงไหมและถ้ามีก็ให้หยุดการขายเปิดโปงผู้ซื้อแต่ Seal Team 8 ต้องทำกันเองนะครับเพราะทีมสนับสนุนที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆไม่มีเลยถึงจะเป็นงานที่บ้าระห่ำแต่ไม่ได้รับคำสั่งก็ต้องทำตามครับโซอีเธอเลยอาสาที่จะพาทุกคนไปนะครับเพราะเธอบอกว่าเธอรู้เส้นทางดีทีแรกเคสเขาก็จะไม่ยอมให้เธอไปด้วยแต่เธอก็หยิบปืนขึ้นมายิงโชว์ครับและเธอก็บอกว่าเธอสามารถช่วยสู้ได้สบายเคสเห็นแบบนั้นก็เลยยอมให้ไปด้วยพวกเขาต้องใช้เรือเพื่อล่องไปตามแม่น้ำถึงจะผ่านเข้าไปในพื้นที่ได้เลยต้องไปขโมยเรือของพวกศัตรูมาใช้แต่พอขโมยมาได้พวกศัตรูมันก็รู้ตัวซะก่อนจึงมีการขับไล่ล่าและยิงปะทะกันแต่ไม่ใช่แค่เรือเท่านั้นนะครับที่ตามพวกเขามาบนฝั่งพวกศัตรูก็อยู่เต็มกันไปหมดและก็ได้กระหน่ำยิงมาใส่เรือของพวกเขาจนเรือของพวกเขาไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดจึงได้กระโดดลงน้ำเพื่อหนีขึ้นฝั่งเรือของพวกศัตรูนะครับเมื่อเห็นว่าเรือของหน่วยซิลจอดแน่นิ่งก็เลยจะเข้ามาเช็คดูเคสเขาก็โผล่ขึ้นมาจากเรือครับแล้วก็จัดการกับพวกศัตรูที่อยู่บนเรือจนหมดแล้วก็ได้เอาเรือของพวกนั้นมาใช้แต่ก็ขับไปยังไม่ถึงไหนพอโดนปืนยิงจรวดยิงเข้ามาใส่เคสพยายามที่จะขับหนีจนเรือพุ่งตกจากฝายกั้นน้ำเรือก็โดนปืนยิงระเบิดไปแต่เคสเขาก็กระโดดออกจากเรือได้ทันรอดอย่างหวุดหวิดส่วนคนที่เหลือถึงจะขึ้นมาบนบกได้แต่ก็โดนพวกศัตรูจากอีกฝั่งกระหน่ำยิงมาใส่และโซอีเธอก็ถูกยิงที่แขนบาดเจ็บทั้งหมดจึงต้องถอยหนีและระหว่างที่ช่วยเคสอยู่นั้นพวกศัตรูมันก็ได้ยิงปืนยิงจรวดมาใส่และก็โดนแดนเข้าไปเต็มๆแหลกเป็นจุณถึงทุกคนจะเสียใจแต่ตอนนี้ก็ต้องหนีกันก่อนครับส่วนทางด้านฐานบัญชาการตอนนี้พวกเขาก็ตรวจจับสัญญาณของหน่วยซิลไม่ได้เพราะโทรศัพท์ดาวเทียมที่อยู่กับแดนนะครับโดนระเบิดพังไปแล้วทำให้ตอนนี้ทางฐานทัพก็ไม่รู้เลยนะครับว่าทุกคนเป็นตายร้ายดีกันยังไงบ้างทั้งหมดก็ได้พากันหนีและก็เดินทางกันต่อจนมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่พวกนายพลตองก้าได้มาเผาในตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับพวกเขาได้เจอกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ยังเหลือรอดอยู่พวกชาวบ้านก็ได้บอกว่าพวกทหารของตองก้ามันขับรถบรรทุกผ่านแถวนี้ทุกวันเคสเขาก็เลยมีแผนครับจะแอบขึ้นรถบรรทุกของพวกศัตรูไปที่เหมืองและได้บอกให้ทุกคนไปพักผ่อนส่วนทางด้านเคสกับโซอี้ก็ได้มานั่งคุยกันแต่คุยกันไปได้สักพักครับก็เหมือนจะถูกคอเลยต่อด้วยการกินตับกันพอช่วงเช้าทุกคนก็ได้ออกเดินทางพวกเขาเอารถที่จอดในหมู่บ้านมาใช้เดินทางจนมาถึงจุดรวมพลของพวกศัตรู และก็ได้แอบขึ้นรถบรรทุกกันอย่างเงียบๆและฝ่ายศัตรูก็ไม่มีใครรู้ ทั้งหมดได้แอบอยู่บนรถบรรทุกของพวกศัตรูและก็ได้เจอกับอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่บนรถครับพวกเขาจึงพยายามที่จะดัดแปลงให้สามารถรับคลื่นความถี่ที่พวกเขาใช้ได้เพื่อที่จะได้แจ้งกลับไปที่ฐานทัพว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่เพราะทางฐานทัพนะครับไม่สามารถติดต่อพวกเขาได้มาประมาณ8ชั่วโมงแล้วส่วนทางด้านฐานทัพถึงจะยังไม่รู้ว่ามีใครรอดหรือเปล่าแต่ผู้บัญชาการเขาก็พยายามที่จะหาวิธีค้นหาและก็ช่วยเหลือทั้งหมดอยู่เหมือนกันและได้สั่งให้เครื่องบินไร้คนขับนะครับเข้าโจมตีพวกศัตรูตามเส้นทางที่จะไปเหมืองเพื่อตัดกำลังพวกฝ่ายศัตรูให้หน่วย Seal Team 8 มีโอกาสรอดมากขึ้นเครื่องบินไร้คนขับนะครับได้สำรวจตามเส้นทางและก็ได้เจอกับขบวนรถของพวกศัตรูและขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่หน่วย Seal Team 8 อยู่ด้วยพอขบวนรถมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำเครื่องบินไร้คนขับก็ได้ปล่อยจรวดเข้าโจมตีคันแรกเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวครับหน่วยซีลทั้งหมดจึงได้รีบพากันออกจากรถและพอลงจากรถได้ก็เกิดการปะทะกับพวกศัตรูขณะที่ยิงปะทะกันอยู่บับเบิลเขาก็ถอยออกมาช้ากว่าเพื่อนจรวดจากเครื่องบินไร้คนขับก็ได้พุ่งตรงมายังจุดที่เขาอยู่บับเบิลกระโดดลงจากสะพานเพื่อหลบแต่แรงระเบิดก็ทำให้เขาหมดสติไปและก็ตกลงมาในน้ำนะครับแถมยังโดนซากรถหล่นลงมาทับอีกเคสที่เห็นเขาก็พยายามที่จะลงไปช่วยและก็ได้ลากตัวขึ้นมาบนฝั่งบับเบิลเขาฟื้นขึ้นมานะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะบาดเจ็บที่หน้าอกและอาการเหมือนจะหนักอยู่เหมือนกันร้องด้วยความเจ็บปวดแต่พอเคสนะครับเขาฉีดยาเข้าไปให้เข็มหนึ่งบับเบิลก็หายทันทีและก็ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าพร้อมที่จะออกรบซะงั้นสงสัยจะเป็นยาวิเศษครับแม่งโคตรดีและทุกคนก็ได้เดินทางไปยังเหมืองกันต่อเพื่อที่จะหาตัวมาลินเดินทางมาจนมืดพอมาถึงเหมืองก็ได้เปิดฉากบุกทันทีนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงพวกเขาก็นำยิงใส่คนเฝ้าประตูจนสามารถบุกเข้าไปในเหมืองได้และก็ได้เข้าไปในอุโมงค์ของเหมืองนะครับเพื่อสำรวจระหว่างทางที่สำรวจก็ได้จัดการกับพวกศัตรูไปด้วยแต่บับเบิลเขาก็พลาดครับโดนพวกศัตรูกระโดดเข้ามาแล้วก็ใช้มีดแทงบาดเจ็บสาหัสเคสเขาก็เลยให้ลิกอยู่ปฐมพยาบาลเขากับเจจะเข้าไปเคลียร์ด้านในส่วนโซอี้นะครับเธอก็แยกไปอีกทางและทางด้านนอกตอนนี้ก็เหมือนจะมีคนอีกกลุ่มเข้ามาและไอคนนี้ครับดูเหมือนจะโมโหมากนะครับที่เหมืองโดนบุกพอลงจากรถมาได้เขาก็ได้ใช้ปืนยิง missile นะครับสอยเครื่องบินไร้คนขับจนร่วงตกไปทำให้ตอนนี้หน่วยซีลไม่มีทีมสนับสนุนทางอากาศแล้วตัดกลับมาที่เคสกับเจตอนนี้พวกเขาก็ได้สำรวจพื้นที่จนหมดแต่ก็ไม่เจอใครเจอแต่ห้องห้องหนึ่งนะครับดูเหมือนจะเป็นสำนักงานมีโทรศัพท์แต่ก็ใช้งานไม่ได้แต่คอมต่อสายเน็ตเอาไว้เคสเขาก็เลยใช้คอมนะครับส่งเมลไปขอความช่วยเหลือและบอกกับทางฐานว่าตอนนี้มีคนเจ็บให้ส่งคนมารับโดยด่วนหลังจากที่แจ้งเสร็จเคสกับเจทั้งสองก็ได้มานั่งคิดกันว่าทำไมหาตัวมาลินไม่เจอและยูเรเนียมก็ไม่มีด้วยทั้งๆที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาพวกเขาคิดว่ามันต้องมีอะไรอยู่ที่นี่แน่ทั้งคู่ได้ย้อนคิดกลับไปว่าพวกเขาพลาดอะไรกันไปบ้างใครกันแน่ที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้อยู่ๆเคสเขาก็นึกถึงโซอี้ขึ้นมาครับโซอี้เธอคือสายข่าวและที่หน่วยซิลมาจัดการกับกองกำลังของตองก้าที่นี่ก็เพราะเธอแต่ตองก้าน่าจะรู้ความลับอะไรบางอย่างของเธอเธอจึงได้สังหารก่อนที่ตองก้าจะพูดและก็ไม่มีใครสงสัยด้วยที่เธอทำไป และที่เธออยากจะมาเป็นสายข่าวก็อาจจะเป็นเพราะเธออยากจะกำจัดคู่แข่งของเธอโดยยืมมือของกองทัพสหรัฐเข้ามาช่วยแค่บอกว่าเป็นพวกเดียวกับอัลกออิดะกองทัพก็ส่งคนมาจัดการแล้วและเธอก็ยังบอกเรื่องยูเรเนียมและยังโน้มน้าวให้ทุกคนพาเธอมาที่นี่เพราะเธอจะได้มาขายของนั่นเองโซอี้นี่แหละครับคือมาลินแม่งโคตรแสบเมื่อคิดได้แบบนั้นเคทกับเจทั้งสองก็เลยกะจะไปเอาคืนโซอี้ซะหน่อยแต่พอโผล่ขึ้นมาจากปากอุโมงค์ทั้งคู่ก็เจอกับโซอี้พอดีแต่เธอได้ถีบรถรางมาทางพวกเขาและในนั้นมันมีระเบิดติดมาด้วยครับทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีและตะโกนบอกให้ลิกกับบับเบิลรีบวิ่งออกไปด้วยแต่ก็ไม่ทันครับระเบิดทำงานซะก่อนทำให้หินได้ถล่มทับลิกกับบับเบิลทั้งคู่ก็ไม่รอดครับเคทกับเจเมื่อรู้ว่าช่วยลิกกับบับเบิลไม่ได้จึงได้พากันหนีและออกมาจากอุโมงค์ก่อนที่อุโมงค์มันจะถล่มพอขึ้นมาได้พวกเขาก็เจอกับโซอี้ที่กำลังจะขับรถหนีจึงได้ยิงสวนไปนะครับแต่พวกนั้นก็ได้ขับรถวนกลับมาและชนเจจนกระเด็นแถมยังลงมาจับเจเอาไปเป็นตัวประกันอีกด้วยและตอนนี้ทางฐานทัพก็ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับแต่ก็เหลือแค่เคทเพียงคนเดียวแล้วครับเคทได้ติดต่อไปที่ฐานและบอกว่าเจเขาโดนจับตัวไปและมาลินก็คือสายข่าวและข้อมูลที่ได้มาจากเธอก็เป็นข้อมูลหลอกทั้งหมดเคทรู้ว่าเธอน่าจะอยู่ที่สลัมเพราะข้อมูลต่างๆที่โซอี้ให้มาไม่เคยชี้ไปแถวนั้นเลยและที่นั่นตำรวจไม่เคยยุ่งเป็นเหมือนอีกโลกมีมาเฟียคอยดูแลและเคทคิดว่าเธอต้องอยู่ตึกสูงที่ไหนสักที่ในสลัมแห่งนี้แน่ทางฐานจึงค้นหาที่ที่น่าจะเป็นไปได้และก็เจอกับตึกเอ็นซิลีเคทพอรู้ตำแหน่งของตึกเขาก็ขอบุกเข้าไปดูพื้นที่ก่อนพอกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงถ้ารอเจก็คงไม่รอดเคทเขาก็ได้ถอดชุดทหารออกและก็เอาเสื้อของชาวบ้านมาใส่เพื่อพรางตัวเขาค้นหามาเรื่อยๆจนมาเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังซื้อขายอะไรกันสักอย่างและก็ได้ยืนยันว่าคนคนนี้แหละครับเขาคืออัมจาซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายอาซาบาเคทจึงตามกลุ่มนั้นไปครับและก็เจอกับมาลินหรือว่าโซอี้นั่นแหละครับและมาลินก็เห็นเขาเหมือนกันนะครับจะไม่เห็นได้ยังไงยืนเด่นกลางถนนขนาดนั้นมาลินเธอได้ตะโกนบอกให้ทุกคนมาช่วยจัดการเคทให้เธอหน่อยและแถวนี้มันก็มีแต่มาเฟียครับและมาเฟียทุกคนก็น่าจะได้เงินจากมาลินกันเยอะคนทั้งเมืองก็เลยจะมารุมยำเคทเพียงคนเดียวแต่เคทนี่ก็โคตรเทพครับใช้ปืนสั้นสอยพวกมาเฟียร่วงไปทีละรายให้มันรู้ซะบ้างนะครับว่านี่มันคือหน่วยซิลเคทเขาสู้ไปด้วยถอยไปด้วยจนเข้ามาหลบในตึกและระเบิดก็ได้มาตกข้างๆเขาพอดีครับเคทเขาก็ได้กระโดดหลบแต่แรงระเบิดมันรุนแรงทำให้เคทนะครับเขากลิ้งตกบันไดไปและก็มาโผล่อีกห้องห้องหนึ่งและห้องห้องนั้นก็เป็นห้องที่เจถูกจับตัวไว้ซะงั้นโคตรฟลุกเลยครับและมารินกับพวกก็อยู่ที่นี่ด้วยพอพวกของมารินได้เห็นก็ได้กระหน่ำยิงเข้าใส่เคทเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวทำให้เจนะครับที่โดนมัดไว้มีโอกาสดิ้นหลุดออกจากเชือกได้และก็เตะปืนไปให้เคทและเคทพอได้ปืนเขาก็กระหน่ำยิงใส่พวกศัตรูร่วงระนาวเลยครับจนตอนนี้เหลือแค่มารินกับอัมจาด2คนเจก็ได้เข้าไปจัดการอัมจาดส่วนเคทเขาก็ได้มาจัดการมารินซึ่งมารินนะครับเป็นผู้หญิงก็สู้แรงเคทเขาไม่ได้อยู่แล้วเคทเขาได้โยนมารินไปกระแทกกระถังยูเรเนียมและตอนนี้ร่างกายของเธอก็ปนเปื้อนไปด้วยยูเรเนียมเธอไม่มีทางสู้แล้วครับเจเขาก็ได้ถือปืนมาให้เคทนะครับเพื่อจะได้จัดการกับมารินให้มันจบๆไป แต่เคสเขาก็ยังลังเลไม่ยอมยิง จนมารินเธอได้หยิบขวดอะไรมาสักอย่าง คิดว่าน่าจะเป็นขวดน้ำกรดครับปามาใส่เคสกับเจ เคสเขาก็เลยลั่นไกและก็โดนขวดน้ำกรดแตกโดนหน้ามารินเข้าไปเต็มๆครับ เละทันที และยังมีหน้ามาขอให้ทั้งคู่ช่วยอีกนะครับ เคสเขาก็เลยจัดให้ ยิงใส่หัวไปอีกนัดครับ เรียบร้อย จบภารกิจ หลังจากนั้นทางกองทัพก็ได้ส่งคนมาเก็บยูเรเนียมไป เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ตัวหนังอาจจะเฉลยว่าใครคือตัวร้ายแบบง่ายๆไปนิด เดินทางมาด้วยกันทั้งเรื่อง อยู่ๆก็นึกขึ้นได้เองซะงั้น ว่าไอ้นี่แหละคือตัวร้าย และทหารบางคนนะครับ บทจะตายก็ตายง่ายซะเหลือเกิน บทจะเก่ง มาเฟียทั้งเมืองก็เอาไม่อยู่ แต่อย่างว่าแหละครับ หนังพวกนี้มันเน้นระเบิดภูเขาเผากระท่อม ใครที่ชอบหนังยิงกันมันๆ แนะนำให้ดูเลยครับ
แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ